ผมเคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าเกิดงูสวัดเนี่ยมันขึ้นรอบเอวครบอะ ตาย ทุกคนเคยได้ยินคำว่างูสวัดไหมครับไม่ใช่งูสวัสดีนะฮะแต่ว่าเป็นงูสวัดจริงๆโรคนี้อันตรายขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ทำความรู้จักกับโรคนี้กันครับวันนี้อยู่กับอาจารย์แจ๊คครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
งูสวัดแคนเชื่อว่าเราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่และยาวนานมากๆถ้าเกิดจะให้คำนิยามง่ายๆเลยโรคงูสวัดคืออะไรครับ
งูสวัดเป็นโรคติดเชื้อครับที่เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งจริงๆแล้วมันคือไวรัสตัวเดียวกับอิสุกอิสัย
ครับ อันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกันใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นอิสุกอิสัยพอกลับมาเป็นรอบที่สองเนี่ยจะเป็นงูสวัดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นในผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะที่เกินห้าสิบปีขึ้นไปนี่ก็จะถือว่าเจอได้เยอะขึ้นเลยครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นงูสวัดได้เนี่ยเขาบอกว่าต้องภูมิไม่ค่อยดีอาจจะอายุมากขึ้นภูมิเริ่มถดถอยลงละอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่เขาอาจจะกินยากดภูมิหรือว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์อะไรเงี้ยครับพวกนี้แหละเขาก็จะมีโอกาสที่จะเป็นงูสวัดได้มากขึ้น มันมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆเลยครับอันหนึ่งก็คือจะเป็นตุ่มตุ่มน้ำใสซึ่งมักจะเป็นข้างเดียวอาจจะขึ้นที่ลำตัวข้างซ้ายอย่างเดียวหรือข้างขวาอย่างเดียวหรือว่าถ้าเป็นที่หน้าหน้าผากเนี่ยก็จะเป็นข้างเดียวอีกอันหนึ่งที่คนบ่นกันมากเลยก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นการติดเชื้อที่เส้นประสาทมันจะเจ็บ
อืม ครับ อ๋อ
อาการที่หลายๆคนเนี่ยบ่นมากกว่าก็คือถึงแม้ว่าผื่นจะหายไปแล้วเนี่ยแต่ว่าอาการเจ็บยังอยู่ได้นานมาก
ผมเคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าเกิดงูสวัดเนี่ยมันขึ้นรอบเอวครบอะ
อ่า
ตายอันนี้จริงเปล่า
อ่า เป็นการบ่งบอกมากกว่าว่าคนนั้นนะเขาน่าจะไม่ค่อยแข็งแรง
อ่าก็คืออาการหนักนั่นเองแต่ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วจะต้องตายทุกคน
ใช่อาการหนัก อ่าไม่ไม่ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ถึงกับตายแต่เรียกว่าความเจ็บจากการที่เป็นงูสวัดเนี่ยมันจะทรมานมากหลายๆคนไม่อยากเป็นเลย
ใช่ไหมฮะ
การรักษาก็เป็นสองส่วนใหญ่ๆครับอันแรกก็คือจริงๆแล้วเรามียาต้านไวรัสสามารถกินได้เลยไม่มีปัญหาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่คนไข้จะปวดมากอ่าพอปวดเนี่ยเราก็จะมียาจะเป็นยาแก้ปวดที่ช่วยในเรื่องของลดอาการปวดจากเส้นประสาทแล้วก็แน่นอนส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้ภูมิมันกลับมาแหละเราต้องกลับมาทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง
อ่าก็คือสามารถรักษาได้ด้วยการใช้ยานี่แหละ
ใช่จริงๆมียารักษาใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ผมได้ยินว่างูสวัดมีวัคซีน
มีครับสามารถฉีดให้กับคนไข้ได้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำตอนนี้จะมีวัคซีนอยู่สองแบบนะครับเขาเรียกว่าแบบเชื้อเป็นกับแบบเชื้อตายเอาง่ายๆใช่ใช่แต่ว่าเอาง่ายๆเลยว่าตอนนี้ค่อนข้างขยับมาฉีดเป็นตัวของเชื้อตายมากขึ้นละ
อุ้ยเหมือนโควิดเลยอ่ะ ครับ
ซึ่งตอนนี้ประสิทธิภาพดีมากเลยนะครับอาจจะสูงถึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นงูสวัดป้องกันได้ด้วยวัคซีน
ถูกต้องครับสามารถป้องกันได้
ใช่ไหมครับ งูสวัดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดความเชื่อเก่าที่บอกว่าเป็นปุ๊บเนี่ยมันจะตายเนี่ยจริงๆสามารถรักษาได้แล้วก็ไม่ใช่การรักษาที่ลำบากเกินไปด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์แจ๊คครับขอบคุณครับ
ครับ
เรื่องราวดีๆครับบางอย่างในคุณอาจจะกลัวมากเกินไปดูรายการของเราแล้วจะรู้ว่าโรคสามารถรักษาได้นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ RamaSharing นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ